สนับสนุนโดย a m w o r d สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ Taotran Esports อีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ eSport Update รายการที่จะอัปเดตข่าวสารในวงการ eSport ให้เพื่อนๆ ได้รับรู้ก่อนใคร First One แจงดราม่ายิบเผยทำไม NuNu ผู้เล่นชื่อดังอดไปแข่งซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด พร้อมเผยบทบาทของตัวเองในทีมชาติไทยชุดนี้ ยันไม่เคยมีปัญหากับตัวโทนี่ ด้านโทนี่กัปตันทีมทารอน ออกอาการเซ็ง ยังไม่ทันแข่งซีเกม ก็โดนแช่งให้แพ้ซะแล้ว ขณะที่ความเคลื่อนไหวรายการชิงแชมป์โลกทัวร์นาเมนต์แรกของปี AIC สองพันยี่สิบสอง ยืนยัน ลีกไทย ถูกลดโควต้าก็เรียกได้ว่ายังอยู่ในกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันแบบร้อนแรงเลยทีเดียวสำหรับมหากาพย์ดราม่าคัดเลือกนักกีฬาตัวแทนทีมชาติไทยของเกม ROV โดยช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในวันที่ สิบ เมษายน ทางสมาคม e-sport แห่งประเทศไทยหรือ ที เอส เอฟ ก็ได้ออกมาแถลงรายชื่อนักกีฬา e-sport แบบชุดใหญ่ แต่เกมที่เหล่าแฟน e-sport ต่างพากันสนใจครับ แน่นอนก็ต้องเป็นเกม MOBA อย่างเกม ROV สำหรับรายชื่อนักกีฬาตัวแทนทีมชาติไทยของเกม ROV ที่ทางสมาคมประกาศออกมานั้น ก็ประกอบไปด้วย ห้า นักกีฬาจาก Talon Esports โทนี่ อิเลส ไอปอตโป เอ็น ที เอ็น ซี และหมูพี ตามด้วย สอง นักกีฬาจาก เอ เอ eSport อย่าง First One และ isilindilz ซึ่งไทม์ไลน์ก่อนส่งรายชื่อตามกฎต้นสังกัดของทั้งสองคนครับ ก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ส่วนตำแหน่งโค้ชของทีมชาติไทยชุดนี้ก็ยังเป็นโค้ชป้อมมิตรกันที่เคยพาทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองซีเกมมาแล้วที่ประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งจากกฎเกณฑ์ในการคัดเลือกตัวแทนทีมชาติไทยที่ทางสมาคมออกมาชี้แจงว่าในช่วง เก้า เดือนก่อนซีเกมเริ่ม นักกีฬาเหล่านั้นครับต้องเคยผ่านการคว้าแชมป์ระดับประเทศ หรือเคยคว้าแชมป์ระดับนานาชาติมาก่อนแน่นอนครับเมื่อกฎเกณฑ์การคัดเลือกที่ทางสมาคมออกมาชี้แจงเป็นแบบนี้เหล่าแฟนเกมส่วนใหญ่ครับก็ต่างยอมรับได้ว่าผู้เล่นทีมชาติไทยเหล่านี้ก็สมควรเป็นผู้เล่นจาก Talon Esports หรือแม้กระทั่งตัวเฟิร์สวันก็สมควรติดทีมชาติไปจริงแต่มีนักกีฬาทีมชาติไทยหนึ่งคนในทีมชุดนี้ครับคือตัวเจ้าปอง isilindilz เนี่ยมีแฟนเกมบางกลุ่มออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมว่าทำไมตัว isilindilz ถึงถูกเรียกมาติดทีมชาติไทยลุยศึกซีเกมทั้งๆที่อิงตามกฎเกณฑ์ว่าต้องเคยผ่านการคว้าแชมป์ในประเทศหรือเคยคว้าแชมป์ระดับนานาชาติในช่วง เก้า เดือนก่อนซีเกมดีกรีของตัว isilindilz ในช่วงนั้นไม่เข้าข่ายกฎเกณฑ์ที่ทางสมาคมตั้งไว้ซะอย่างเพราะตอนที่บุรีรัมย์คว้าแชมป์โลกมาได้ตัว isilindilz ได้ถูกปล่อยตัวให้บาเลนเซียยืมตัวไปใช้งานหนึ่งซีซั่นแฟนเกมต่างมองว่าโควต้าที่ isilindilz ถูกเรียกตัวนั้นควรเป็นผู้เล่นอย่าง NuNu หรือเป็นเจ้าท็อป เค เอส เอ หรือเปล่า ล่าสุดครับความคืบหน้าของดราม่าเรื่องนี้ เมื่อผู้เล่นซุปเปอร์สตาร์อย่าง firstone ก็ได้ออกมาพูดไขประเด็น เปิดเผยเบื้องหลังดราม่าในหลายๆเรื่องผ่าน live stream ของเขา ไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่ทำไมคนที่ติดทีมชาติไทย ไม่ใช่NuNu กลับเป็นเจ้าปอง isilindilz หรือประเด็นที่แฟนเกมหลายคนครับสงสัยว่าตัวเขาเนี่ยมีปัญหากับตัว Tony หรือเปล่า ไม่รอช้าครับไปเริ่มที่ประเด็นแรก ประเด็นที่แฟนเกมมากมาย สงสัยว่าตัวเขากับตัว Tony กัปตันทีม Talon Esports ได้มีปัญหาส่วนตัวกันหรือเปล่าทำงานร่วมกันได้หรือไม่ firstone ครับได้ตอบประเด็นนี้ว่าตัวเขาและ Tony ไม่เคยมีปัญหาส่วนตัวกัน เหตุการณ์ที่ผ่านมานั้น พวกเขาอาจมีแซวๆกันบ้าง แต่ต่างคนต่างเป็นมืออาชีพ สามารถทำงานร่วมกันได้ไม่มีปัญหา
ครับสวัสดีน้องแฮมด้วยนะครับ ไม่นึกว่าจะมีวันที่จานโทนี่ร่วมกันเพลินดีห้า ห้าห้าดี แต่ก็คือผมกับโทนี่ก็ไม่ได้อะไรกันอยู่แล้วไง จานโน่เงี้ย ไปเขาแบบเขาแยกแยะกันได้ไง งานคืองานอะไรอย่างนี้ แต่ด้วยด้วยอะไรแบบปกติก็คือ ก็ไม่ค่อยมีปัญหากันอยู่แล้วไง อาจอาจจะมีไอ้นี่บ้างนิดหน่อย <laughs> แซวกันนิดนิดนิดหน่อยหน่อยไง แต่ก็คือไปในนามทีมชาติเนี้ยคือแบบต้องเต็มที่นะเพราะมืออาชีพกันทุกคนแหละ
ประเด็นต่อไปครับที่แฟนเกมออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างล้นหลาม ว่าทำไมหนึ่งในตัวแทนทีมชาติไทย ถึงต้องเป็น isilindilz แต่กลับไม่ใช่ผู้เล่นอย่างNuNu หรือผู้เล่นจากทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคนอื่นๆ firstone ครับก็ได้ชี้แจงประเด็นนี้ว่าพวกเขาได้ลองชวนNuNuเข้ามาอยู่ในทีมชาติไทยชุดนี้แล้ว แต่เป็นตัวNuNuเองครับที่เลือกตอบปฏิเสธ ซึ่งสาเหตุที่NuNuตอบปฏิเสธ อาจเป็นเพราะว่าทีมชาติไทยมีไอปอสโปเป็นผู้เล่น mid lane ตัวหลักอยู่แล้วNuNuอาจไม่ต้องการเป็นตัวสำรอง หรือไม่อยากรอโอกาสเพื่อจะสลับกันลง และถ้าถามว่าทำไมถึงไม่เป็นผู้เล่นจากทีมบุรีรัมย์คนอื่นๆ ในส่วนนี้เขาทราบมาว่าเป็นฝ่ายผู้เล่นบุรีรัมย์ครับเลือกไม่มากันเอง
แล้วสองคนสำรองจากบุรีรัมย์คือใครครับ อันนี้จริงๆคือตอนแรกก็คือ จริงๆน่าจะเป็นนุเป็นนุเป็นNuNuนะ แต่NuNuคือไม่มาปะมันมีมันมีเมดอยู่แล้วด้วยไงนึกออกปะคือไปก็ไปเป็นสำรองกันสับกันไปแล้วมัน คือมันก็เสียมันเสียเวลาไง ผมว่าน่าจะคิดงี้แหละเลยไม่มา ตอนแรกน่าเป็นนูแหละ อะไรอย่างนี้ ทำไมตะเกียงถึงมีแต่ทารอนครับ ก็ตอนนั้นทารอนผลงานดีนะครับ ที่เขาถึงเลือกทีมทารอนไปตอนนั้น ตอนนั้นทารอนได้แชมป์ เอ ดับเบิลยู ซี ป่ะ คือเขาผลงานดีไง ก็เลยเลือกทารอนไปเกือบทั้งทีมนะ แต่ก็คือพอหลังจากนั้นเสร็จก็มีชุดบุรีรัมย์นี่แหละ ที่ได้แชมป์ต่อ แต่ก็คือมัน มันก็เพิ่ม ชุดสำรองไปสองคนนะ ชุดบุรีรัมย์ที่ได้แชมป์ เอ ไอ ซี ต่อไปอีกสองคนนะ แต่คือ เลยแบบตอนตอนนั้นเหมือนพี่ป้อมเหมือนคนในสมาคมอ่ะเขาไปถามคนในทีมบุบุคนในทีมบุรีรัมย์แล้วไง แต่คือมีแค่บางคนที่มานะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคัดยังไงเท่าไหร่อ่ะ ผมก็ อะไร ทำอะไรได้ก็เอาตรงนั้นแหละ แต่จริงๆคือผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะเอาง่ายๆคือเขาคัดไว้ก่อนหน้านั้นตั้งนานแล้วแหละ เพิ่งมาประกาศเนี่ยมันเลยมีดราม่าไงนึกออกปะพอเพิ่งมามาประกาศเนี่ยมันเลยแบบมีดราม่าแบบเยอะจัดเลยอะก็ รับกรรมไปแล้วกัน <laughs> เออ อยู่อยู่ดีๆก็ซวยจริงๆคือแต่ตอนแรกๆคือแบบอยู่ดีๆก็ คือแบบเป็น ตอนที่ส่งรายส่งรายชื่อไปแรกๆคือไม่ไม่คิดว่าจะมีดราม่านะเพราะมันคัดไปตั้งนานไปตั้งนานแล้วไงก่อนแข่งโปรลีกอีก แต่พอแบบ line up ออกมาก็คือดราม่ายับเลยว่ะ
และประเด็นสุดท้ายที่ firstone ได้ออกมาเปิดเผย ก็คือบทบาทหลักๆของเขาในซีเกมครั้งนี้ firstone ครับเขาก็ได้เผยว่าจากประสบการณ์ที่เขามีมากมายในการต่อกรกับทีมระดับนานาชาติ บทบาทหลักๆของเขาในทีมชาติไทยชุดนี้จะออกเป็นแนว analyze ให้กับทีมชาติซะมากกว่า โดยอาจจะมีตัว isilindilz เข้ามาช่วยงานในส่วนนี้ด้วย พร้อมยืนยัน ห้า ตัวหลักของทีมชาติ ก็คงเป็นผู้เล่นจากชุด Talon Esports
จริงๆก็เป็นชุด Talon แหละชุด Talon ทั้งเกือบทั้งทีมเลยนะ แต่พอดีเอาผมแบบเอาผมกับปองไปช่วยแบบเสริมนิดนึงไงพอดีแบบเผื่อมันขาดบางอย่าง ก็ช่วยอะไรเท่าที่ช่วยแหละเอาเอาประสบการณ์ไปช่วยนะอืมพอดีพี่ก็มีข้อมูล ทีมต่างประเทศก็เยอะอยู่เหมือนกันพอพอดีไปแข่งตลอดเนี่ยแข่งรายการต่างประเทศทุกจริงๆผมแค่ไปเป็น analyst หรือเป็นตัวช่วยตัวเสริมมากกว่านะก็แบบมีประสบการณ์ จากแข่งทัวร์นานาชาตินี่แหละ ก็เลยแบบไปเป็นไอ้นี่ได้ไง ขนาดนักแข่งยังไม่รู้เลยว่าคัดยังไงไม่โปร่งใสเลยแปลกที่คนอื่นตั้งคำถามนะครับจริงๆคือเขาคัดไว้ตั้งนานแล้วไงคือนี่เมื่อเมื่อเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะว่าคัดไว้ตั้งนานแล้วแล้วแล้วนะแต่คือเขาไม่ได้ประกาศ เนี่ยแหละก็เลยมีดราม่านะ จริงๆจริงๆรอบหน้าควรจะคัดแบบออนแบบออนไลน์แหละแล้วก็จัดทัวร์ไปเลยจบ
และนี่ครับก็คือการออกมาชี้แจงเบื้องต้นของ firstone หนึ่งในผู้เล่นของทีมชาติไทยชุดนี้ที่ถ้าเพื่อนๆอยากได้คำชี้แจงแบบชัดเจน อาจจะต้องรอทางสมาคม e-สปอร์ตแห่งประเทศไทยออกมาชี้แจงอีกครั้งนะครับ และอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวของดราม่าเรื่องนี้ครับ คุณปรเมศแมทผู้บริหารของทีม Talon Esports ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับดราม่าเรื่องนี้เช่นกัน โดยคุณปรเมศครับได้ออกมาพูดถึงเรื่องที่เขาเห็นด้วย และไม่เห็นด้วยกับวิธีการคัดเลือกตัวแทนทีมชาติไทยชุดนี้ สิ่งที่เห็นด้วยก็คือการใช้ ROV Pro League Summer หรือ Winter ศึก เอ ดับเบิลยู ซี และ เอ ไอ ซี ในการชี้วัดเพื่อเลือกคนเข้าแคมป์ทีมชาติ ขอย้ำว่าใช้ในการชี้วัดเท่านั้น เข้าไปแล้วเลือกยังไงคงต้องคุยกันอีกที การที่จะมีรายการแยกออกมาเพื่อคัดตัวอีกที ถามว่าทำได้ไหม ทำได้ แต่จะยากหน่อยเพราะระยะเวลาระหว่างรายการต่างๆมันน้อยมาก ไม่ว่าจะเป็นรายการ Road to เอ ดับเบิลยู ซี Road to เอ ไอ ซี และรายการอื่นๆ ถ้าไม่ได้แชมป์ทีมในลีกแทบไม่มีเวลาซ้อมกันเอง ไหนจะมีผู้เล่นใหม่เข้ามา ไหนจะมี patch ใหม่เข้ามาอีก ส่วนสิ่งที่ผมไม่เห็นด้วย และคิดว่าคนส่วนมากก็ไม่เห็นด้วย คือการประกาศถึงเงื่อนไข ในการเลือกนักแข่งให้ชัดเจนตั้งแต่แรก ถ้าประกาศตัวแทนทีมชาติไทยตั้งแต่ เก้า เดือนก่อน และประกาศ final อีกที เก้าสิบ วันก่อนจัดแข่งซีเกม ทุกๆ อย่างก็น่าจะดีกว่านี้ เข้าใจว่าเงื่อนไขนี้ไม่ได้มาจาก ที เอส เอฟ แต่มาจากการกีฬาแห่งประเทศไทย และคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ใช้กับนักกีฬาทุกประเภท ไม่ใช่เฉพาะ e-sport ถามว่าการคัดเลือกแบบนี้มันเหมาะกับ e-sport ไหม ก็อาจจะไม่เหมาะด้วยเหตุผลหลายอย่าง แต่คิดว่าการเปลี่ยนแปลงน่าจะมีขั้นตอนและใช้เวลาพอสมควร ยังไง e-sport ในมหกรรมกีฬานานาชาติ ก็ยังถือว่าเป็นอะไรที่ยังใหม่ ผมจึงอยากฝากถึงผู้ใหญ่ในสมาคม และทีมต่างๆ หรือการีน่าเอง ว่าถ้าไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก เราควรจะมาพูดคุย ปรึกษาหาทางออกร่วมกัน อยากให้สื่อสารและพูดคุยกันให้ชัดเจนกว่าที่ผ่านมาด้านกัปตันทีม Talon Esports อย่างโทนี่ครับที่ถูกรับเลือกให้เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยในครั้งนี้ ตัวโทนี่เองครับเขาก็ได้แชร์โพสต์นี้ของคุณปรเมศเช่นกัน พร้อมแสดงความคิดเห็นที่บ่งบอกถึงอาการเซ็งว่ายังไม่ได้ทำอะไรก็โดนแช่งก่อนจะไปแข่งแล้วถ้าไม่ได้เหรียญทองนะ ไม่ต้องสืบเลยว่าจะโดนอะไรบ้าง แค่คิดก็ท้อละซึ่งนี่ครับก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของมหากาพย์ดราม่าคัดเลือกนักกีฬาชุดซีเกมของเกม ROV แต่ถึงอย่างไรครับ Taotran Esports เราก็อยากย้ำเชิญชวนให้เพื่อนๆครับได้ออกมาเชียร์นักกีฬาทีมชาติไทยไปคว้าเหรียญทองกันเยอะๆนะครับแล้วดูอัปเดตดราม่าซีเกมจบไปแล้วครับ ทีนี้เราพาเพื่อนๆข้ามไปดูข่าวต่อไปกับความเคลื่อนไหวการชิงโควต้าเพื่อไปแข่งศึกชิงแชมป์โลก AIC สองพันยี่สิบสอง กันต่อ โดยยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ว่าศึก AIC สองพันยี่สิบสอง ปีนี้ลีกไทยครับจะถูกลดโควต้าจากเดิม สาม ทีมให้เหลือแค่เพียง สอง ทีมเท่านั้น ซึ่งสาเหตุที่ลีกไทยหรือลีกมหาอำนาจในโลก ROV ต่างๆ ทั้งลีกเวียดนามทั้งลีกไต้หวันถูกลดโควต้าลงไปเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าทาง Tencent เจ้าของเกมอยากผลักดันการแข่งขันให้เป็นสากลมากขึ้น แน่นอนครับว่าหนึ่งในสองโควต้า AIC ของไทย โควต้าแรกครับก็ถูกเบคอนไทม์แชมป์โปรลีกซีซั่นล่าสุดจับจองไปก่อนแล้ว ซึ่งอีกหนึ่งโควต้าที่เหลือครับจะมอบให้กับทีมชนะในรายการ Road to AIC สองพันยี่สิบสอง สำหรับโปรแกรมการแข่งขัน Road to AIC สองพันยี่สิบสอง ล่าสุดฝ่ายจัดการแข่งขันอย่างการีน่าเนี่ยก็ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว โดยปีนี้ครับ Road to AIC จะมีคิวระเบิดศึกขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ เมษายน รูปแบบการแข่งขันครับจะมีระบบสายบนสายล่าง รอบแรกถึงรอบรองชนะเลิศ จะแข่งกันในระบบ Best of Five และในรอบชิงครับจะเปลี่ยนไปใช้ระบบ Best of Seven ซึ่งผลการประกบคู่ครับก็มีออกมาแล้วเช่นกัน รอบแรกของสายบนครับจะประเดิมด้วยทีมรองแชมป์ เค เอฟ ซี Talon จะปะทะกับทีมอันดับที่ ห้า E Arena สำหรับสถิติการเจอกันของคู่นี้ในฤดูกาลที่แล้วต่างผลัดกันแพ้ต่างผลัดกันชนะทีมละหนึ่งแมตช์คู่ต่อไปครับคู่ที่สองของสายบน อันดับที่สาม บุรีรัมย์ยูไนเต็ดปะทะกับอันดับที่สี่ เปเชอีสปอร์ตคู่นี้ครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันมาสามหนเป็นเปเชครับเอาชนะไปได้มากกว่าที่สองครั้ง ส่วนบุรีรัมย์ครับเอาชนะไปได้เพียงหนึ่งครั้ง แต่หนึ่งครั้งที่บุรีรัมย์ชนะครับเกิดขึ้นในรอบเพย์ออฟซึ่งมันทำให้เปเชอีสปอร์ตจบฤดูกาลเพียงอันดับที่สี่ ทีนี้ครับไปดูสายล่างกันต่อ มาเลเซีย ซี เอฟ Esport อันดับที่ หก ที่ฟอร์มก่อนปิดฤดูกาลของพวกเขาเนี่ยกำลังร้อนแรง ต้องโคจรไปปะทะกับอันดับที่ เก้า evos esports ที่คาดว่าทีมเสือขาวจะเปลี่ยนมาใช้ขุมกำลังดาวรุ่งชุดใหม่ ที่ว่ากันว่าฝีไม้ลายมือของผู้เล่นชุดนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว คู่สุดท้ายครับ เค โอ จี King of Gamer ขับอันดับที่ เจ็ด ปะทะกับอันดับที่ แปด Go City Esport โดยทีมแพ้ของสายล่างถ้าพลาดแพ้จะถูกส่งกลับบ้านทันทีเราย้ำกันอีกครั้งครับศึก Road to เอ ซี สองพันยี่สิบสอง ปีนี้มีเพียงหนึ่งโควต้าเท่านั้นครับให้ร่วมชิงชัย เริ่มระเบิดศึกขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ เมษายนที่จะถึงนี้ ปิดท้ายคลิปวันนี้ครับ พาไปดูความเคลื่อนไหวของทีมกระต่ายข้างเอน่าก่อนทำศึกใหญ่คัดเลือก เอ ไอ ซี เมื่อพวกเขาครับได้ออกมาแถลงอย่างเป็นทางการว่าบรรดาผู้เล่นรวมถึงโค้ชทั้งหมด เจ็ด ราย กาเบรียล ลิกกี้ อาคาเป้ แฮปปี้บิบิ ลิตเติ้ลบอย รัสเซล และโค้ชโกรุ ดันโชคร้ายครับ ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนการคัดเลือก Road to เอ ซี สองพันยี่สิบสองแต่ถึงอย่างไรครับ อาการของผู้เล่นทีมบรรดากระต่ายข้าง ดูเหมือนจะไม่ร้ายแรงมากนัก น่าจะหายทันก่อนศึกใหญ่กับ เค เอฟ ซี Talon ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน และนี่ครับก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ แต่ก่อนจากกันครับ เราอยากถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร กับการออกมาเปิดเผยเบื้องหลังคัดตัวซีเกมของ First One และคิดว่าโควต้า เอ ซี ของไทยที่สุดท้าย ทีมไหนจะเป็นฝ่ายได้ตามเบคอนเข้าไปแข่ง คิดเห็นอย่างไรครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่อง Taotran Esports ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ